คลิปนี้มาดูเหรียญหลวงพ่อสำริดศักดิ์สิทธิ์นะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงสร้างในปีพ.ศ. 2564นะเป็นเหรียญที่สร้างมาคมชัดหลวงพ่อสำริดนี้ท่านไม่ได้อยู่ที่วัดนะเนื่องจากสถานที่ที่ท่านประดิษฐานอยู่นี้พื้นที่ไม่พอที่จะสร้างวัดได้เหรียญหลวงพ่อสำริดชุดนี้เจ้าคุณธงชัยเป็นประธานพิธีปลุกเสกนะข้างหน้าเหรียญนี้เป็นแอ่งกระทะนี่จะเป็นแบบนี้ ดูสังเกตดูนะดูการสร้างนี้หลวงพ่อสำริดนี้มีมิติคมชัดข้างหน้าเหรียญนี้จะตอกโค้ดชัดเจนว่าทองแดง2419นี่นะจะเป็นตอกเลขแบบนี้ทุกเหรียญ number แบบนี้ทุกเหรียญนะเดี๋ยวมาดูขอบด้านข้างนะนี่ขอบด้านข้างจะเป็นแบบนี้เนื่องจากเหรียญนี้เป็นเหรียญแอ่งกระทะหลังนูน ก็เลยจะมีรอย ขอบตรงกลางชัดเจนเนื่องจากเกิดมาจากการปั๊มนะตรงกลางนี่จะมีนูนขึ้นมาจะเป็นขอบแบบนี้ของเหรียญ นี่จะขึ้นมาแบบนี้เดี๋ยวมาดูด้านล่างนะด้านหลังจะเขียนชัดเจนว่าหลวงพ่อสำริดศักดิ์สิทธิ์นะจะมียันตรงนี้จะเป็นรูปธงมีสิ่งสองตัว ตรงนี้จะมีราหูอมจันทร์อยู่นะจะเขียนคำว่ารวยตรงนี้ข้างหลังนี้จะเขียนชัดเจนว่าบ้านนองตาโซตำบลคัจสิทธิ์ อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีสร้างในปีพ.ศ. 2564นะขอบเหรียญนี้จะ ด้านล่างนี้จะคมชัดจะมีการ รอยปิ้นขึ้นมาแบบนี้นะ ตรงหนวดสิ่งนี้จะเห็นชัดเจน3หนวดนี่3เส้นนี่จะเห็นชัดเจนคมชัดนะ ตรงนี้จะเห็นเหมือนกัน จะเห็นชัดเจนคมชัดลายที่มีมิติอ่อนช้อยนี่ธงนี้จะมีภาษาอังกฤษ ถ้าสังเกตดูดีๆจะมีภาษาอังกฤษนะต้องใช้กล้องส่องดู ก็จะพูดทุกครั้งเนื่องจากเรานำวัตถุมงคลมาถ่ายทำนี้เราไม่มีจุดประสงค์ที่นำมาจำหน่ายนะแต่เรามีจุดประสงค์เพื่อจะทำคลิปให้รับชมกันในการศึกษานะ